สวัสดีครับพี่ๆสถาปนิกทุกท่านนะครับผม ลำดับต่อไปจะเป็นกลุ่มสินค้า Exterior Product วันนี้ผมฐานันดรทุลิสุดหรือฐานะครับจะมาแนะนำสิ่งที่น่าสนใจนะครับ บ่อยครั้งที่เราเห็นงานออกแบบในต่างประเทศใช้วัสดุที่ ค่อนข้างจะหลากหลายและก็ต่างจากวัสดุที่มีขนาดไซส์มาตรฐานหรือรูปทรงการเก็บงานการต่อมุมหรือ ลักษณะการทะแยงมุมต่างๆที่น่าสนใจ แม้กระทั่งชิ้นเล็กๆเหล่านี้บางทีเราจะมีคำถามว่า มันทำยากหรือเปล่ามันต้อง customize ไหมสั่งทำเป็น job by job หรือเปล่าหรือราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ หรือแม้กระทั่งใน บ้านเราเองสินค้า โปรเจกต์ที่เป็นของ FAMELINE เองในลักษณะนี้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างโปรเจกต์ ศูนย์เคลือบฟิล์มรถยนต์นะครับ Cardinal Project ตัวนี้เราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ สินค้าเหล่านี้เราต้องสั่งทำใช้เวลานานไหมเป็น project by project หรือเปล่า ก็จะเกิดคำถามว่าถ้าเราจะใช้มันจะยุ่งยากหรือเปล่านะครับ ท่านสถาปนิกทุกท่านครับผมวันนี้ผมยินดีนำเสนอสินค้าที่จะมาตอบโจทย์คำถามดังกล่าว สินค้า Plank Clad ครับผม อะไรคือ Plank Clad นะครับผม Plank Clad ก็คือการออกแบบและพัฒนานำอลูมิเนียมที่มีความหนาพิเศษ มาทำให้เป็นกลุ่มสินค้าสำเร็จรูปหรือกลุ่มสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับผมก็คือเลือกใช้งานได้เลย มีความแข็งแรงมีรูปทรงที่ชัดเจนเลือกใช้ตามไซส์ที่มีอยู่แล้วได้เลยนะครับผมปัจจุบันของ FAMELINE มีกลุ่มสินค้ามาตรฐานของ Plank Clad ทั้งหมด3รุ่นนะครับผม ซึ่งมีให้เลือกใช้งานดังต่อไปนี้นะครับผม อันที่1 Tongue and Groove นะครับ Tongue and Groove ก็คือ กลุ่มสินค้าที่พัฒนาจากอลูมิเนียมหนาพิเศษ 0.9 มิลลิเมตรนะครับผมให้เป็นแผ่นที่มีความยาว และก็มีด้านพิเศษก็คือด้านข้างเวลาต่อเชื่อมจะ มีร่อง 10 มิลลิเมตรมีความหน้ากว้างให้เลือก 2 ขนาดคือ200 กับ 300 มิลลิเมตรความยาวสูงสุดได้ถึง 3 เมตรนะครับผมเกรดอลูมิเนียมคือ 3105 S16 และก็ระบบสี PVDF นะครับผมซึ่งมีความทนทานนะครับ เมื่อนำมาทำเป็น cladding อาคารก็จะมีรูปลักษณ์ที่เรียบหรูมากนะครับผมโดยที่ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมี gap 10 มิลแล้วก็รอยต่อแผ่นเราสามารถ random ได้ เลือกลักษณะได้ว่าจะต่อแบบแนวตรงหรือ random หรือคละสีได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นการติดตั้งนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับโดยที่สามารถติดตั้งกับโครงเหล็กทั่วไปได้นะครับ แล้วก็ติดกับแผ่นที่เป็น subwall ไม่ว่าจะเป็น smart board OSB board หรือไม้อัดนะครับผมแล้วก็ติดแผ่นกันชื้นเข้าไป แล้วก็ยิงเข้าไปได้เลยโดยที่ร่องต่างๆก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับผมโอเคลำดับต่อไปของ Plank Clad นะครับผมผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 ซึ่งเราพัฒนาขึ้นมาก็คือ Plank Clad Shingle Plank Clad Shingle ก็คือการออกแบบและพัฒนาอลูมิเนียมหนาพิเศษที่มีความหนา 0.9 มิลลิเมตรให้เป็นเกล็ดนะครับแล้วก็เลือกใช้งานได้เลยเป็นสินค้าสำเร็จรูปเช่นเดียวกันนะครับมี 2 ขนาดให้เลือกก็คือ 1,200 คูณ 600 มิลลิเมตรและ 600 คูณ 600 มิลลิเมตรนะครับผม ตัวนี้เราสามารถติดตั้งได้ทั้งแนวตรงหรือเอียง 45 องศานะครับเอียง 45 องศา ส่วนใหญ่จะนิยมก็จะเป็น square ซึ่งเราก็จะเรียกว่า diamond นะครับผม เกล็ดอลูมิเนียมจะคล้ายๆกับตัว Tongue and Groove เมื่อสักครู่นะครับเมื่อติดตั้งแล้วก็จะสามารถเลือกลักษณะที่จะให้รอยต่อเนี่ยตรงหรือ random สับหว่างกันได้หรือ รุ่น diamond เนี่ยสามารถจะติดให้เป็น shape โค้งได้นะครับผมขึ้นอยู่กับ subwall ที่เราเลือกใช้นะครับติดเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น metal ตัวอื่นทำไม่ได้นะครับผมก็คือมีความอ่อนช้อย เราสามารถติดตั้งกับ subframe เหมือนกับตัว Tongue and Groove เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะมี subwall ในเคสของ subwall เราจะแนะนำในกรณีที่ต้องการ protect ความชื้นนะครับผมแล้วก็จะมี ลักษณะแผ่น Tyvek แผ่นป้องกันความชื้นตัวอย่างจะอยู่ที่บูธทางขวามือตรงนู้นนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับผมลำดับต่อไปของอลูมิเนียมหนาพิเศษ Plank Clad ก็คือ corrugate ครับผม Plank Clad corrugate ก็คือการ พัฒนาอลูมิเนียมที่มีความหนา 0.7 นะครับจะบางกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับทำการรีดลอนให้เกิดเป็นลอน มี 2 ลักษณะก็คือลอนคลื่นโค้งจะมีความกว้าง 1059 มิลลิเมตรและลอนเหลี่ยมจะอยู่ที่ 893 มิลลิเมตรทั้งคู่จะมีความยาวสูงได้ถึง 6 เมตรนะครับ แล้วก็เกรดอลูมิเนียมจะเหมือน 2 รุ่นก่อนหน้านี้ระบบสีด้วยนะครับผมตัว corrugate ทั้ง 2 รุ่นนะครับผมเมื่อนำมาใช้งานจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้ตัวผนังอาคารนะครับให้มี movement นิดหนึ่งแต่ เส้นจะไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปจน แย่งความโดดเด่นของเส้นอื่นๆในตัวอาคารเราสามารถติดที่นิยมจริงๆในต่างประเทศจะเป็นแนวตั้งนะครับผมหรือจะคละแนวตั้งแนวนอนได้นะครับผมเช่นกันระบบติดตั้งก็ไม่ยากครับผมก็จะติดกับ subframe แล้วก็ตัวมี subwall ซึ่งเป็น Smartwood OSB board นะครับผมหรือแผ่นไม้อัดนะครับผม ตัวนี้ติดตั้งง่ายนะครับผมทั้งแนวตั้งแนวนอนแบบ wave แล้วก็แบบ angle นะครับผม ทั้งหมดทั้ง 3 รุ่น จะใช้งานแล้วก็เก็บงานด้วยระบบที่เราพัฒนาขึ้นมานั่นก็คือเราเรียกว่า Flashing System นะครับ Flashing System ของ Plank Clad ทั้ง 3 ระบบเนี่ยจะพัฒนาจากอลูมิเนียมหนาพิเศษเช่นเดียวกัน นั่นก็คือใช้แผ่น 0.9 พับ แล้วก็สีก็เป็น process เดียวกันทั้งหมด ดังนั้นสีจะเหมือนกัน เอาไว้ทำหน้าที่เก็บงานตามขอบนะครับ รุ่น Tongue and Groove ก็จะมี flashing ของตัวเขาเองนะครับ ด้านบนเก็บงานเป็นบางใบ ด้านข้างขอบเก็บงาน ด้านล่างก็เช่นกันนะครับ Shingle ก็จะมี flashing ของตัวเขาเองนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับผมเป็นสินค้า standard ในส่วนถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตัว Corrugate Flashing ก็เช่นกันครับผมเก็บงานได้ง่าย ช่างสามารถตัดหน้างานได้นะครับผมแล้วก็สีอะไรต่างๆจะ matching กับแผ่นจริงนะครับเราใช้ร่วมกับระบบของ self drilling screw ที่เป็นสี เรียนกับสีตัวที่เราใช้ material ส่วนตัวด้านในก็จะเป็น flashing หัวแบนนะครับผมเพื่อความแข็งแรง นะครับ นอกจากนี้นะครับผมทาง FAMELINE ก็จะมี สินค้ากลุ่มที่เราแนะนำพิเศษขึ้นมาตัวใหม่นะครับผมเราเรียกว่า New Entry นะครับผมที่กำลังพัฒนาและจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับผม อันที่ 1 ก็คือ Standing Seam ตัวนี้พี่ๆคงจะเคยเห็นเป็นกลุ่มที่เป็น zinc ก็ดี เป็นสแตนเลสก็ดีเป็นของแพงๆ ทุกวันนี้เรามีอลูมิเนียมให้ใช้แล้วนะครับผม อันถัดมาก็จะเป็น shingle ที่ทะแยงมุมเราเรียกว่า rhomboid นะครับผม ทั้งหมดนี้จะอยู่ที่บูธทางขวามือนะครับผม และทั้งหมดนี้คืออลูมิเนียม Plank Clad จาก FAMELINE เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่มากกว่ามาตรฐานทั่วไปให้กับพี่ๆนักออกแบบทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ